กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ 3-6 มกราคม 2566 โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ 5 มกราคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมสภากาแฟจังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ศาลาพอเพียง บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และมีความสามัคคีระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน และเป็นการประสานงานแบบไม่เป็นทางการ ในการบูรณาการ การทำงานร่วมมือผลักดันยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 5 มกราคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ 12/2565 ณ ห้องประชุมขุนลุมประภาส ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังใหม่ชั้น 4 เพื่อรับทราบนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดจนข้อหารือ งานราชการสำคัญต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 6 มกราคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมพิธีลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 3 รอบ วันที่ 8 มกราคม 2566 ณ ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังเก่า โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ